หลังจากที่นีโอได้คุยกับทรินิตี้ ชีวิตของนีโอก็กำลังจะเริ่มเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง และนี่ก็เหมือนกับจุดเริ่มต้นใน The Matrix ภาคหนึ่ง ที่ทั้งสองคนได้มาพูดคุยกัน สัญญาณเตือนภัยดังขึ้นในที่ทำงานของนีโอ เจ้าหน้าที่กำลังอพยพคนออกไป แล้วจะมีหน่วยสวาทมาค้นในตึก นีโอได้รับข้อความจากในมือถือว่าสวัสดีนีโอ ถ้าคุณอยากรู้คำตอบ ไปที่ประตูห้องสุดทางเดิน เดี๋ยวนี้ นีโอพิมพ์ถามกลับไปว่าคุณเป็นใคร เขาตอบกลับมาว่า คุณรู้ว่าใคร นีโอแอบเข้ามาในห้องน้ำ แล้วตามหาใครสักคนในนั้น มอร์เฟียสเปิดประตูออกมาจากห้องน้ำแล้วพูดประมาณว่า และในที่สุด มอร์เฟียสใน The Matrix ภาคหนึ่ง เปิดประตูหน้าต่างแล้วมีฟ้าร้อง ฟ้าแลบอย่างเท่เลย ต่อมาอีกไม่นานผมก็โผล่ออกมาจากคอหาดจะเศร้าหรือฮาดี บุคลิกของมอร์เฟียสในภาคนี้จะออกแนวฮาๆหน่อยนะครับ เนื่องจากเป็นคนหนุ่มไม่ใช่คนที่อายุมาก และดูเป็นผู้นำเหมือนกับใน The Matrix ภาค 1-3 นิสัยวาสนาในช่วงชีวิตของแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับเทคโนโลยีสังคมที่อยู่อาศัยและกาลเวลานั่นเอง นีโอพูดว่าผมรู้จักคุณ นี่ไม่ใช่เรื่องจริง มอร์เฟียสบอกว่านี่เป็นเรื่องจริงอย่างแน่นอน นีโอบอกว่า คุณต้องไม่ใช่ตัวละครที่ผมเป็นคนโค้ด มอร์เฟียสตอบว่าตัวเป็นๆ 100%แล้วนีโอก็จับที่แขนของมอร์เฟียสเพื่อทดสอบว่าเป็นตัวจริงหรือเปล่า แล้วมอร์เฟียสจึงได้หยิบยาเม็ดสีแดงขึ้นมา นีโอตอบว่าไม่ไม่ไม่ แล้วพยายามจะหนีออกจากห้องน้ำแต่มอร์เฟียสได้ดึงไว้ นีโอพูดว่าผมแค่ต้องการทดสอบและทดลอง มอร์เฟียสพูดว่าคุณใส่ผม ในโมดอปล่อยให้ผมวิ่งไปทั่ว หัวกระแทกฝาตามหาคุณแทบเป็นบ้า นั่นเป็นการทดลองเหรอ การที่นีโอทำแบบนี้ได้ เปรียบเหมือนพวกมีฤทธิ์หรือพวกหมอดู หมอผีต่างๆนะครับ การที่นีโอใส่มอร์เฟียสลงในโมดอเล็กๆ เป็นการทดลอง ก็จะคล้ายๆกับการเสกวิญญาณเด็กเข้าไปในหุ่น หรือที่เรียกว่าการทำกุมารทองนั่นแหละ คิดแบบง่ายๆก็คือนีโอมีกำลังสมาธิสูง แต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร ก็เลยลองทำดู ลองผิดลองถูก แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นเรื่องจริง ท่านที่ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ อย่าคิดว่าสิ่งที่มองไม่เห็นเท่ากับว่ามันไม่มีนะครับ โอเปอเรเตอร์บอกว่าทางออกกำลังจะพัง นีโอยังไม่ได้กินยาเม็ดสีแดง กำลังจะเกิดอาการสติแตก เพราะยังไม่เชื่อในสิ่งที่เกิดขึ้น มอร์เฟียสจึงแสดงให้ดูว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอยู่นี้คือเรื่องจริง โดยที่มอร์เฟียสใช้มือใส่เข้าไปในกระจก นีโอพูดว่า นี่ไม่มีทางเป็นเรื่องจริง กำลังจะเปิดประตูหนีออกจากห้องน้ำไป ปรากฏว่ามีหน่วยสวาทถือปืนกลเข้ามายิง มอร์เฟียสวิ่งไต่ประตูห้องน้ำหลบกระสุนปืน แล้วยิงสวน นีโอจึงวิ่งออกมาจากห้องน้ำ ปรากฏว่าหน่วยสวาทกำลังตามไล่ยิงและเกิดระเบิดขึ้น จนไม่เหลือหน่วยสวาทที่อยู่ในชั้นนี้ มอร์เฟียสออกมาจากห้องน้ำแล้วยิงเก็บหน่วยสวาทที่มาสมทบ นีโอพยายามหนีสุดชีวิตแล้วบอกกับตัวเองว่านี่ไม่ใช่เรื่องจริง สมิธเดินเข้ามาในเหตุการณ์ เห็นมอร์เฟียสกำลังยิงหน่วยสวาท เมื่อสมิธเห็นปืนที่ตกอยู่ตรงหน้า จึงหยิบปืนขึ้นมา ก็จำได้ว่าตัวเองเป็นใครแล้วพูดว่ามิสเตอร์แอนเดอร์สัน นีโอพูดว่า ไม่มันเป็นไปไม่ได้สมิธยิงนีโอนีโอจึงรีบหลบทันที ผมได้อธิบายไปแล้วว่าในโลกของ The Matrix คือโลกของจิตใจคนที่ปราศจากร่างกาย ทุกคนที่อยู่ในนั้นคือดวงจิตทั้งหมด การที่สมิธระลึกชาติได้อย่างรวดเร็ว เป็นเพราะในโลกของจิตนั้น อารมณ์ความรู้สึกความทรงจำต่างๆจะสื่อถึงกันได้อย่างง่ายดายโดยไม่ต้องใช้คำพูดเลย นีโอแอบมองไปที่สมิธ ที่กำลังถือปืนไล่ยิงตัวเอง นีโอคิดอยู่ในใจว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอยู่นี้ไม่ได้เป็นเรื่องจริง นีโอยิ้มให้สมิธเพื่อส่งสัญญาณให้เขารู้ว่าเรายังเป็นหุ้นส่วนกันเหมือนเดิมแล้วสมิธก็ยิงใส่นีโออีกสมิธพูดว่าฉันคิดถึงนายนะ นีโอหลบกระสุนจากสมิธแล้วได้หันไปเจอกับแมวสีดำ นีโอนั่งลงแล้วบอกกับตัวเองว่าเราคิดไปเองสมิธเดินเข้ามาใช้ปืนจ่อหัวนีโอ นีโอได้เห็นภาพในอดีตที่เคยถูกสมิธยิงตายมาก่อน เหมือนกับในเกมที่ตัวเองเคยสร้างไว้ แล้วภาพก็ตัดเข้ามาในห้องของหมอจิตแพทย์ โดยที่นี่นีโอนั่งอยู่บนโซฟา เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างนีโอและสมิธในครั้งนี้แทบไม่ต่างจากในอดีตเลยสมิธเปรียบเหมือนจิตใจที่ชั่วร้ายของนีโอซึ่งทำให้สมิธต้องการทำลายนีโอเพื่อให้ตัวเองเป็นอิสระจากใน The Matrix การที่นีโอถูกฆ่าตายด้วยกิเลสตัณหาของตัวเองหมอจิตแพทย์จึงได้ใช้การเดจาวู ให้นีโอกลับเข้ามานั่งในห้องของตัวเอง หมอจิตแพทย์หรือสถาปนิก ก็คือพญามารใน The Matrix ภาค 1-3 ตามที่ผมได้วิเคราะห์ไป เขามองดูนีโออยู่ที่หน้าจอมอนิเตอร์แบบห่างๆเปรียบเหมือนพญามารเฝ้ามองนีโออยู่บนสวรรค์ชั้น 6 เขาใช้นีโอเป็นต้นแบบ แล้วเขียนโค้ดขึ้นใหม่ เข้าไปด้วยทำให้ทุกอย่างคลาดเคลื่อนไปไม่เป็นไปตามสิ่งที่ต้องการ นีโอกลับเข้ามาอยู่ในห้องกับหมอจิตแพทย์ มองดูแมวสีดำ หมอจิตแพทย์ถามนีโอว่า คุณจำได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น คุณมาที่นี่ได้ยังไง คุณคงเดินมา ผมได้ยินเสียงจากเจ้าเดจาวู พอเปิดประตูก็เจอคุณ เรื่องที่หมอจิตแพทย์พูดในตอนนี้เป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมา เพื่อให้นีโอสับสนว่าตัวเองมาที่นี่ได้อย่างไร แต่ความจริงคือหมอจิตแพทย์ให้พลังใช้พลังของแมวดำชื่อเดจาวู หมอจิตแพทย์ถามนีโอต่อว่า คุณอยากจะพูดถึงมันไหม ตอนเริ่มคุยกันใหม่ๆ คุณไม่สามารถแยกความจริงออกจากเรื่องที่แต่งได้เลย คุณมาหาผมหลังจากที่คุณพยายามจะกระโดดตึก คุณบอกว่าคุณอยากบินออกไป เราก้าวหน้าจากตอนนั้นมากแล้วนะ แต่ว่าดูเหมือนคุณมีอาการอื่นอีกแล้วมันเกิดอะไรขึ้น นีโอได้เล่าเรื่องของมอร์เฟียสและทรินิตี้ให้กับหมอจิตแพทย์ฟัง หมอจิตแพทย์พูดเรื่องต่างๆ ที่เคยเกิดขึ้นจริงกับนีโอ แต่พูดแนวปั่นหัวนีโอ เพื่อให้นีโอมึนงงกับเรื่องที่เกิดขึ้น โดยที่นีโอก็ไม่รู้ตัวเลยว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นแบบไหน เพราะไม่สามารถปะติดปะต่อเรื่องราวในหัวได้เลย หมอจิตแพทย์ใช้วิธีเหมือนตอนแรก คือพูดให้นีโอยอมรับด้วยตัวเองว่าตัวเองกำลังป่วย ในหนังเรื่อง The Matrix ภาค 4 หมอจิตแพทย์ต้องการจะควบคุมนีโอให้อยู่ใน The Matrix ตลอดไป จึงลงมาเฝ้าดูนีโออย่างใกล้ชิด ก็คือต้องการควบคุมนีโอไปด้วย แล้วเขียนโค้ดใหม่ไปด้วย เอานีโอมาอยู่ในความดูแลของตัวเองอย่างใกล้ชิด อยู่ในการติดตามอยู่ตลอดเวลา